เฮ้ยป๊าเขายังไม่มาหรอกใจจดใจจ่อ เสียงข้างนอกไม่ใช่ป๊า มานี่มานั่งนี่เลย เออไปนอนดูทีวีรอนู่นไปไม่ใช่หรอก เออนุ่นนุ่นดูทีวีนุ่น บอกว่าไม่ใช่หรอกเสียงโรงเรียนเขาเข้าห้องน้ำ อะไรจะขนาดนั้นวะพาเพลินเขาไม่มาหรอก เออเฮ้อ เอ้ย เฝ้านอนจ้องประตูอยู่อ่ะโอ๊ยตกจะอะไรขนาดนั้นตั้งแต่เสียงสตาร์ทรถปลาข้างล่างแล้วอ่ะคือไปจ้องอยู่ตรงกระจกอ่ะ
อะไร
อะไรเป็นอะไรเนี่ยเกินไปเปล่า
เป็นอะไรฮะ วันนี้ก็ไม่เห็นต้องรักอะไรมากขนาดไหนเลยฮะ
อะไรเกินไปหรือเปล่า ฮะ อ่ะแล้วก็กัด ไม่กัดหรอกป๊าไม่กัด
เนี่ย
ไม่ใช่ลากไปเอาขนม
ห้ามลากไปที่ไหนอะขนมอยู่นี่
มันมีสองที่ไงก็เอาความถนัดมันอ่ะเดี๋ยวมันจะบิดแขนเรา
ปล่อยปล่อย ปล่อยปล่อยปล่อย
มันจะบิดแขนเรา
ปล่อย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 ยัง ปล่อย ครับเลย
นั่นน่ะ
นี่ งามสิเดี๋ยวโดนยิงฟัน
เออเออเขาดีดปากเอาอีกนะ
พาเพลิน พาเพลิน
อ่ะไม่ละเริ่มนั่นละไม่ได้ไม่ขัดใจ
ไม่นิ่งนะ
ไม่ตาม
ไม่ได้กินเดี๋ยวนะ
ไม่ได้กินไม่ตามเขาไม่ตามเขาไปเอาหนม มีอารมณ์
เนี่ยลง
เดี๋ยวหลังก็แอ่นหักหรอก
พาเพลิน พาเพลินฟังก่อนฟังก่อนฟังก่อนพาเพลินตั้งสติหน่อยตั้งสติหน่อยพาเพลินเมาไก่อบเหรอ
ตาลายแล้ว ตั้งสติ
ตั้งสติหน่อยตั้งสติหน่อยพาเพลิน พาเพลิน
เอาเพลินที่ป้านะ
พาเพลินเอาไหมเอาหนมไหม เอาหนมไหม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  นิ่งนิ่งก่อน นิ่งก่อน นิ่ง นิ่งก่อนถึงจะให้ นิ่งยัง
ดูหาง
นิ่งนะ นิ่ง นิ่งนิ่งก่อน
นี่ติดหรอกเดี๋ยวนี้
ช้าๆนะ ช้าช้า ช้า นะ ช้าอีกช้า เออได้นี่
ชิ้นเดียวพอชิ้นเดียวพอให้ไปหลายชิ้นแล้ว
จบเลย จบเลยลูกบอกแม่เลยจบแล้ว
พอให้ป๊าไปอาบน้ำไป
แม่บอกชิ้นเดียวจบเลย แม่บอกชิ้นเดียวจบเลย
ป๊าไปอาบน้ำพอได้แล้ว
แม่บอกชิ้นเดียวจบเลยนะ
เออไป ป๊ามีหนูแล้วนะคะ
จบเลยแม่บอกชิ้นเดียว
ไปพอปล่อยเขาไปเขาไปอาบน้ำพอแล้ว ไม่ต้องมาครั้งนี้ก็ไม่ได้
ไปหาแม่ไป ไปหาแม่
มาหาทำไมมาหาทำไม ไม่เอาแล้วไม่เอาโอ๊ยเจ็บเจ็บเจ็บไม่เอาพอให้ป๊าไปอาบน้ำไปพอแม่จะลงไปนอนดู Mr. and Mrs. Smith แล้วไป ไปโอ๊ย
เพลิน
เจ็บไป
เพลิน
พอ
เอาให้มัน
เออ